ในโลกแห่งแสงไฟและกระจกเงาที่ธนาคารแห่งหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อน้ำหวานทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ประเมินความเสี่ยง เธอเป็นคนธรรมดา มีชีวิตเรียบง่าย ใช้ชีวิตเงียบๆกับครอบครัว แต่ใครจะคิดว่าวันหนึ่งชีวิตของน้ำหวานจะเปลี่ยนแปลงอย่างไม่มีวันหวนกลับ วันหนึ่ง ขณะที่น้ำหวานตรวจสอบเอกสารของลูกค้ารายใหญ่ เธอบังเอิญพบข้อมูลที่น่าสงสัย มีตัวเลขการโอนเงินผิดปกติพันล้านบาท ถูกซุกซ่อนในบัญชีลับที่ไม่มีใครรู้ นี้ไม่ใช่แค่กระบวนการผิดปกติ แต่มันคือการทุจริตครั้งใหญ่ที่อาจทำลายทั้งระบบการเงินของประเทศ น้ำหวานพยายามรวบรวมหลักฐานเพื่อเปิดโปง แต่กลับถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ราวกับว่าใครบางคนในองค์กรใหญ่กำลังเล่นเกมอันตรายเพื่อปกปิดความลับ พวกแก๊งใต้ดินได้รับข้อมูล และตำรวจเองก็มองน้ำหวานเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะหลักฐานถูกใส่ร้ายให้เธอกลายเป็นตัวละครชั่วร้าย จากหญิงสาวธรรมดา น้ำหวานต้องกลายเป็นนักสู้ผู้โดดเดี่ยว ท่ามกลางความโหดร้ายและอันตราย เธอไม่เพียงแค่ต้องหนีให้รอด แต่ต้องพิสูจน์ความจริงที่ถูกปิดบัง เพื่อปกป้องความยุติธรรมและความบริสุทธิ์ของชีวิต ในคืนหนึ่ง ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย น้ำหวานยืนอยู่กลางถนนเปียกบอล มือหนึ่งถือหลักฐานในมือ อีกมือเธอกำแน่นด้วยความมุ่งมั่น ใจกำลังสั่นด้วยความหวาดกลัวและความกล้าหาญ ฉันจะไม่ยอมให้อำนาจของเงินทองและอำนาจทำลายความจริง เธอคิดในใจก่อนที่จะก้าวเดินเข้าสู่อนาคตที่ไม่แน่นอน แต่รวมเต็มด้วยความหวังและศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกต้อง เรื่องราวของน้ำหวานคือการพิสูจน์ว่าในโลกที่โหดร้ายและลวงตา ความดีและความจริงยังมีที่ยืน แม้ต้องแลกด้วยทุกอย่างที่เคยมี แต่ความยุติธรรมจะต้องถูกเปิดเผย และความรักในชีวิตยังคงมีค่ามากกว่าทองคำพันล้านใดๆ